สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องบอกว่าเป็นการ ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างนะครับ ทีมชาติไทยของเรา เพิ่งแข่งขันกับทีมชาติเกาหลีเสร็จไปนะครับในรุ่น ยู ยี่สิบ ปีในการแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนนะครับ เราแพ้ไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ปลดล็อกที่ว่าก็คือการเล่นของนักเตะทีมชาติไทยเด็กๆของเราวันนี้นะครับ ผมสังเกตดูนะ รู้สึกว่าน้องๆเขาค่อนข้างที่จะสู้นะ สู้แล้วก็เราสามารถ ยิงประตูออกนำ ทีมชาติเกาหลีไปได้อย่างเซอร์ไพรส์ครับ ในนาทีที่ ยี่สิบสาม โดยยศกรบุรพานะครับ ยิงอย่างไรท่านคงเห็นไปแล้วครับ เลี้ยงเดี่ยวเข้าไปยิงนะ จากลูกวางยาวมา ยศกรบุรพาสามารถ นะครับเลี้ยงกินตัวชนะ นะครับกองหลังของทีมชาติเกาหลีแล้วเข้าไปยิง ก็ยิงอย่างสวยงามครับ ถือว่าเขาเป็นศูนย์หน้าที่มีการยิงที่เป็นการยิงที่เฉียบคมใช้ได้เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์นะ เกาหลีค่อนข้างหงุดหงิดเลยครับ โดนไทยยิงแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเสียหน้าครับ เกาหลีเสียหน้ามาก แต่นะครับเท่าที่ผมดูแล้วเกาหลีเกมนี้นะ เขา อ่า rotation นักเตะพอสมควร เราจะเห็นนะครับว่ากองหน้าตัวสำคัญเขานะครับ อย่างฮาจองวูเนี่ยไม่ได้ลงสนาม แล้วก็มีเฉพาะนะครับแดนแดนหลังของเขานะ ชินมึนฮากองหลังของเขา ที่ยังยืนตลอด เก้าสิบ นาที แต่ผมก็ดีใจนะที่เด็กเราเนี่ยสามารถเล่นกับกองหลังเกาหลีได้ไม่ ไม่ถือว่าแพ้นั้นมีมีหลายจังหวะนะที่เราสามารถเอาชนะกองหลังเขาได้ ถือว่าใช้ได้ครับ ถึงแม้ว่าสกอร์จะออกมาสี่ประตูต่อหนึ่ง แต่ผมคิดว่านะในเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยของเราเนี่ย มีการแก้แท็กติกครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าพอใจ แต่การแก้ดังกล่าวเนี่ยมันติดอยู่ตรงที่ว่า เราไม่ได้ฝึกหัดเบสิกของเด็กเรามา ให้ดีมากพอที่จะเล่นกับทีมระดับเอเชีย เหมือนเราไม่รู้นะครับว่าเราจะมาเล่นกับทีมระดับไหน นะครับเหมือนที่ผมเคยพูดเลยครับว่า โค้ชของญี่ปุ่นโค้ชของเกาหลีเนี่ยเขารู้นะว่าจะเล่นอย่างไรในในระดับเอเชียต้นๆเนี่ยหรือไปสู้กับทีมระดับโลกเขารู้ว่าจะทำอย่างไร เหมือนที่ผมบอกว่าเนี่ยอิชิอาจน่าจะรู้นะหลายๆคนน่าจะรู้แต่โค้ชหลายๆคนไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงกับทีมในระดับเอเชียอย่างญี่ปุ่นเกาหลี ทีมเหล่านี้เนี่ย มันจะต้องมีเทคนิคที่สูงกว่านี้ครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยเวลา ทีมเราอะเด็กเราเนี่ยผมบอกไว้เลยครับวันนี้เล่นดีมาก โดยเฉพาะในครึ่งแรกต้องชมเชยครับ ทั้งผู้รักษาประตูอนัทสำราญแล้วก็นักเตะคนอื่นนะสิงหามารสะก็เล่นดีปีวัฒน์เปตานี่ทุ่มเทมาก นะครับหลายๆคนครับ แล้วก็การยิงของยศกรบุรพาก็ถือว่าเป็นการยิงที่ อ่าประกาศให้รู้แหละว่าเราก็มีเขี้ยวเล็บเหมือนกัน แต่ก็น่าเสียดายนะ ยศกรบุรพาไม่น่าจะถูกเปลี่ยนตัวออก ในขณะที่เรากำลังเสียเปรียบอยู่ เราควรจะสู้ถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ผมผมไม่อยากจะพูดแล้วแหละเรื่องการเปลี่ยนตัวนะเอางี้แล้วกันว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ตำหนินะ เพราะว่าผมเห็นใจน้องๆนะการเล่นครั้งนี้นะครับผมบอกไว้เลยครับว่าทีมชาติไทยเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการเป็นตัวแทนของย่านอาเซียน ทั้งคอมเมนต์ทั้งความชมเชย นะครับว่าเราสามารถยิงประตูเกาหลีได้เนี่ยก็ถือว่าเป็น อ่าสิ่งที่ดีนะครับเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกชื่นใจ ก็ต้องขอบพระคุณน้องๆมากๆถึงแม้ว่าเราจะแพ้ แพ้เพราะอะไรครับเพราะว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเวลาเก็บตัวตั้งปีสองปีเนี่ย เราไม่ได้ซ้อมแผนการลุกขึ้นทำ ทำประตูเขาอะนะครับเราไม่มีแผนอะไรเลยที่ทำประตูเขาเพราะว่ารูปแบบการเล่นของน้องๆกลุ่มนี้มันเป็นรูปแบบที่เราสามารถ เอาชนะกับทีมพื้นได้เท่านั้นเองอย่างติมอร์ฟิลิปปินส์หรือทีมในย่านอาเซียนของเราเท่านั้นเองแต่ กลเม็ดที่เราจะสามารถนะครับมีแท็กติกในการเล่นที่จะสามารถ เอาชนะหรือต่อสู้กับทีมระดับเอเชียเราไม่มีเอาเสียเลยครับ ผมไม่ได้โทษเด็กเลยครับเพราะว่าเด็กอ่ะเขาต้องเล่นตามแท็กติกของโค้ช นะครับแน่นอนครับ ว่าเราไม่ได้ลงแท็กติกเหล่านี้ให้เด็กๆเลย มันจะมาตีบมาตันทันทีครับ นี่คือสาเหตุที่สิงหามรสาปีวัฒน์เปตาเนี่ยพิฆเนศโลหะวิวัฒน์ นักเตะที่อยู่แผงหลังเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถจะขึ้นเกมได้เลย แต่ก็ยังมีครับมีลูกเดียวคือพยายามที่จะโยน โยนและให้กองหน้าวิ่ง นะครับ แต่ปัญหามันคือเบสิกของเราเนี่ยเวลาเด็กเราเนี่ยบริเวณมิดฟิลด์และแดนรุกเนี่ยเวลาจับบอลเนี่ย เหมือนเหมือนเราไม่ได้ฝึกเด็กให้มากเพียงพอในการจับบอลส่งบอล และเวลาที่จำกัด ผมเคยฟังคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนะคุณตุ๊ก ได้พูดสิ่งที่เข้าไปเจอนะตอนที่เข้าไปค้าแข่งอยู่กับ ลัคกี้โกลสตาร์นะที่เกาหลีนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ว่าว่าตอนนั้นนะทีมลัคกี้โกลสตาร์หรือ เอฟ ซี โซนะวันนี้นะเขาซ้อมกันเนี่ย เขาวิ่งนะครับเขาวิ่งแทบจะวิ่งขึ้นเนินขึ้นภูเขาเลยครับวันละสิบยี่สิบกิโลเมตรนะ เช่นเดียวกันนะเด็กกลุ่มนี้เกาหลีเขาก็ซ้อมมาอย่างนั้น และแค่นั้นไม่พอครับได้กำลังไม่พอแล้วเขายังมีฐาน ฐานให้เด็กหนึ่งฝึกความเร็วนะครับ ฝึกความเร็วไม่ว่าจะเป็นการซิทอัพ นะครับการกระโดด ทุกสิ่งทุกอย่างการเอาตัวรอดในที่แคบ นะครับความเร็วปฏิกิริยา ประสาทสัมผัสทุกอย่างเขาฝึก เขาฝึกแล้วเขาฝึกปางตายด้วยเขาเอาหนักๆด้วย เอาฝึกให้คานให้ให้สลบกันไปเลยอ่ะ เขาฝึกกันมาอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเห็นว่าเกาหลีหรือญี่ปุ่นเวลาเขาเล่นเนี่ย เขามีวิธีฝึกเด็กเขาเนี่ยเขารู้เลยนะครับว่าการส่งบอลแบบนี้ในพื้นที่แบบนี้เนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ เพราะอะไรครับเขาเขาเล็งเป้าที่จะเอาชนะเยอรมันเอาชนะบราซิลเขาเล็งเป้าจะเอาชนะฝรั่งเศสชนะอังกฤษ ที่นี้ครับบอลไทยเราเนี่ยบอลเยาวชนเราเนี่ยหรือว่าบอลทีมชาติเราเนี่ย จะต้องเล็งเป้าเอาชนะทีมชาติญี่ปุ่นหรือเกาหลีได้แล้วครับ คู่แรกนะระหว่างญี่ปุ่นกับซีเรียนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ซีเรียเขาไปซุ่มเก็บตัวอยู่ยุโรปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ซีเรียเล่นเราจะเห็นนะครับว่าซีเรียเขาพัฒนาขึ้นมากเลย เขาสามารถขึ้นนำญี่ปุ่นได้ถึงสองครั้งครับ ทั้งที่ญี่ปุ่นเป็นทีมที่มีเทคนิคสูงมากนะแต่ว่าซีเรียสามารถนะครับกดดันญี่ปุ่น ดีครับที่ญี่ปุ่นไม่แพ้ นะในคู่แรกก่อนก่อนเราจะแข่งขันเนี่ย นี่คือการพัฒนาทีนี้อุซเบกิสถานเนี่ยณวันนี้อุซเบกิสถานเมื่อก่อนอุซเบกับเราเนี่ย นะครับถ้าท่านย้อนกลับไปดูไม่ต้องถึงยุคพี่ปิยพงศ์หรอกครับเอาแค่ยุคซิโก้ก็พอ อุซเบกิสถานไม่ใช่ปัญหาของเราเลยสูสีครับ แต่ณวันนี้เราตามอุซเบกิสถานไม่ทันแล้วอุซเบกิสถานตอนนี้อยู่ในระดับที่ต่อสู้กับญี่ปุ่นกับเกาหลี อยู่ในระดับนั้นแล้วครับ ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะ ถึงเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราเนี่ย นะครับ ควรจะตระหนักกันได้แล้วนะครับควรจะเป็นวาระแห่งชาติกันแล้ว ในการที่จะกำหนด นะครับลักษณะที่นะครับเป็นตำราหรือเป็น สิ่งที่ฝึกหัดเด็ก เป็นแนวเดียวกันทั้งประเทศ และต้องได้ผู้เชี่ยวชาญนะที่มาจากญี่ปุ่นเกาหลีหรือที่เขารู้ว่าจะต้องทำอย่างไร นะครับผมเชื่อว่ามีโค้ชเก่งหรือว่ามีมีผู้มีองค์ความรู้เหล่านี้นะ นะครับว่าการทำเกมแท็กติกต่างๆเทคนิคต่างๆสำหรับเด็กเนี่ย เทคนิคการส่งบอลเทคนิคการจับบอลนะครับ เราต้องเริ่มกันได้แล้วครับเข้มข้นด้วย เหมือนที่ผมบอกว่าคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนไปฝึกอยู่เกาหลีไอ้ที่ผมพูดว่าคุณปิยพงษ์ผิวอ่อนไปฝึกเกาหลีเนี่ยมันผ่านมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วนะครับ ไม่ใช่วันนี้นะ ไอ้ที่ผมพูดในสามสิบปีที่แล้วนะ เขายังฝึกหนักขนาดนี้นะ ที่คุณ ปิยพงษ์บอกว่าเขามี พอพอวิ่งขึ้นเขาเสร็จเนี่ย ต้องมาฝึกอีกนะครับไม่รู้กี่ฐานเป็นสิบสิบฐานน่ะไอ้ฐานที่ว่าเนี่ยนะครับทั้งซิทอัพนะครับทั้งกระโดดนะครับทั้งเล่นกับบอลทั้งเขาฝึกทุกอย่างฝึกการทรงตัวนะครับ ฝึกประสาทความเร็ว นะครับแล้วก็ทำเขาจับเวลาด้วย เขาไม่มีเขาไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ตามใจเด็กๆเลยและ เราเลิกเสียทีนะครับเวลาเราวิ่งเวลาเราวอร์มเวลาเราซ้อมเนี่ย เราดุดันกว่านี้ได้แล้วครับ นะครับ เห็นนักเตะของเรานะที่ไปค้าแข่งอยู่เจลีกเนี่ย หรือค้าแข่งอยู่ตามต่างประเทศตามยุโรปเนี่ย ที่ให้สัมภาษณ์นะว่าการซ้อมที่ยุโรปหรือที่เจลีกมันต่างจากเรามาก เขาจะมีความดุดันเขาจริงเห็นไหมครับเอราวันกาดิเย่เนี่ย แค่ซ้อมนะบาดเจ็บครับ เพราะเขาเอาจริง เกาหลีไม่ต้องพูดถึงครับเวลาเขาซ้อมกันเนี่ยเสียงขู่คำรามมันเสียงเสือเวลาเขาเล่นกันนะ เอาเป็นเอาตายครับ แต่ของเราเนี่ยชิวๆครับ คือไอ้มาดแบบนี้เราเห็นตัวอย่างนะมาจากรุ่นพี่นะ ลงสนามมาแล้วครับ นะครับนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ ปิยพงษ์ผิวอ่อน นะครับแล้วก็ตั้งเกมกัน นะครับ อันนั้นมันฟุตบอลแหลมทองครับฟุตบอลเอเชียนเกม อันนั้นมันเป็นฟุตบอลยุคก่อนที่นักเตะเหล่านี้เนี่ยเขามีความชำนาญด้านส่วนตัวเยอะ และฟุตบอลในสมัยนั้นน่ะมันยังไม่มีการเพรสหนักขนาดนี้ มันไม่มีเทคนิคมากขนาดนี้ เราควรจะพัฒนาไปได้แล้วครับในการที่จะให้เด็กเนี่ยแทงบอลอย่างไร การวางบอลอย่างไร นะครับ และมีวิธีคิดในการเล่นในที่แคบนะกลางวงล้อมต้องทำอย่างไร ความเร็วนะครับ ฝึกทักษะความเร็วฝึกวิธีการคิด การ ยิงบอลไปข้างหน้านะครับการส่งบอลไปข้างหน้า สังเกตดูเด็กเราจะส่งบอลกลับหลังตลอด เพราะไม่รู้จะขึ้นหน้าไปยังไง เหมือนเราไม่เคยซ้อมกันเลยว่าเราจะขึ้นหน้ายังไงครับวันนี้ยูยี่สิบของเราอะ ครับขึ้นหน้าไม่ได้ อาจจะมี คำพูดบอกว่าเออขึ้นหน้าไม่ได้ก็เพราะว่าเกาหลีเนี่ยเขาปิดหมด ก็เรารู้ทั้งรู้ว่าเราต้องเจอเกาหลีกับญี่ปุ่นแล้วเราทำอะไรกันอยู่เขาตั้งหลายเดือนนะ ที่จริงไอ้เรื่องแบบนี้เราซ้อมกันไม่เกินสองเดือนเนี่ยเราก็พอจะแก้กันได้ละ ถ้าเราดูเทปการแข่งขันนะว่าเขาเล่นกันแบบเนี้ย ทำไงเราจะเจาะแผงรับเขาได้ เราต้องซ้อมกันหนักๆอ่าถ้าเกิดเลี้ยงกินตัวไม่ได้ก็ต้อง มีวิธีฝึกการเลี้ยงกินตัว มีวิธีฝึกการแกะเพรสนะครับการเพรส และการ ทำเกมรุกเข้าไปข้างหน้าในขณะที่คู่แข่งกดดันเรา ในขณะที่คู่แข่งมีความเร็วสูงเราจะเอาตัวรอดอย่างไร มันจะต้องละเอียดขนาดนั้นครับและทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอยู่ในการฝึกด้วย และต้องฝึกอย่างหนักไม่ได้ฝึกเล่นด้วยครับเหมือนเกาหลีเขาฝึกเหมือนญี่ปุ่นเขาฝึกเด็กเขาอะ มันควรจะเป็นวาระแห่งชาติได้หรือยังครับ หรือเราจะพอใจในการเอาชนะเวียดนามเอาชนะกัมพูชาชนะเขมรชนะลาวอย่างนี้ เราควรจะมุ่งเป้าไปเพื่อที่จะแข่งขันให้สูสีจะเสมอหรือชนะเกาหลีเนี่ย เราควรตั้งเป้าได้หรือยังครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะมุ่งหน้าไปข้างหน้าแล้วนะครับตอนนี้เฮดโค้ชอยู่ข้างบนเราคือโค้ชอิชิ นะครับซึ่งทำทีมสามารถไปเสมอเกาหลีได้ไปเสมอจีนได้ นะครับ เราเสมอซาอุดิอาระเบียมาได้เราชนะคีร์กิสถานมาได้นะครับ วันนี้ในระดับเยาวชนของเรานะผมก็หวังพึ่งเซอร์เด็ดนี่แหละในรุ่น ยู สิบเจ็ด เราจะต้องเอาจริงเอาจังครับเราเลิกทำเล่นกัน มันไม่ใช่การเครียดครับแต่คุณเข้าใจคำว่าเอาจริงเอาจังไหมฮะ เราต้องเอาจริงเอาจังกันได้หรือยังตอนนี้ นะครับมีเพื่อนคอมเมนต์บอกว่านะครับ โค้ชวิทยานี่โดนมาเยอะเท่าไหร่คุณรู้ไหมไม่รู้เลยครับ ผมรู้ว่าโค้ชวิทยาเนี่ยเขาตั้งใจดี จริงๆนะไอ้เรื่องที่ดีๆมันเกิดขึ้นในประเทศไทยเรายากเหลือเกินนะ รุ่นถ้าจะพูดถึงถึงรุ่นนาวิทยาเหล่าหกุลนะตอนนี้ น่าจะอายุเจ็ดสิบกว่าได้แล้ว แล้วลองคิดดูตั้งแต่คุณวิทยาเนี่ยไปเป็นที่ปรึกษาของ นะครับถูกเชิญนะไปร่างเกี่ยวกับระบบ Japan Way ที่ญี่ปุ่นนะ เวลามันผ่านมายี่สิบปีแล้วครับ ยี่สิบ ปีมันไม่เกิดการเคลื่อนไหวทั้งๆที่คนของเราเนี่ยไปอยู่ในในการสร้างระบบ Japan Way แต่คนของเรากลับมาแล้วไทยเรามันทำไม่ได้ทำมันเกิดอะไรขึ้นใน ยี่สิบ ปีครับ เด็กเราทำไมทำไมเลี้ยงบอลแบบนี้ เด็กเราทำไมส่งบอล คือผมเห็นแล้ว U ยี่สิบของเราเนี่ย ผมไม่ได้โทษเด็กนะ แต่ทำไมผู้ใหญ่เราไม่ฝึกเด็ก นะครับ ความแม่นยำในการส่งนะ เวลาส่งเนี่ยเหมือนขาเรามันอ่อนกว่าเกาหลียังไงก็ไม่รู้ครับ เหมือนเราไม่สามารถจะ control ลูกบอลได้ เท่าที่ควรนะ นักเตะหลายคนก็เล่นดีครับ แต่หมายความว่าเวลาเราเล่นร่วมกัน เราไม่มีชั้นเชิง ไม่มีแท็กติก ที่มันเป็นในลักษณะที่สามารถต่อสู้กับระดับเอเชียได้เลย เรามองเหมือนระดับเอเชียมันอยู่สูงบนฟ้าเราไปไม่ถึงอะ ทำไมจะไปไม่ถึงครับ ถ้าจะเล่นเหมือนเกาหลีอะ ถ้าโค้ชเรารู้อะ ทำไมเราไม่เขียนตำราพวกนี้ออกมาครับ ผมสนับสนุนให้พี่ปิยพงษ์ผิวอ่อนเขียนตำราออกมาเลยครับ ที่ที่ฝึกอยู่ เอฟ ซี โซ เราควรจะเอาสิ่งที่ดีเข้ามาได้แล้วไอ้สิ่งที่มันไม่มีสาระนะมันเต็ม ผมทำไมเราไม่เอาสิ่งที่ดีเข้ามา เอามาทำเอามาทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว บังคับไปเลยครับ ฝึกทุกรุ่นเลย ไล่ไปถึง รุ่นข้างล่างเลยโดยความเห็นชอบจากโค้ชอิชิโดยความเห็นชอบจากท่านประธานฝ่ายเทคนิค และให้โค้ชอิชิเสริมเข้ามาด้วยว่าจะต้องฝึกอย่างไรบ้างในแนวทางของญี่ปุ่น บวกเข้ากับแนวทางของเกาหลี นะครับ ที่บรรดาโค้ชเหล่านี้ฝึกมาโค้ชวิทยาไปฝึกซ้อมอยู่เยอรมันเป็นยังไงบ้าง เอาเทคนิคตัวนี้มาประกอบเข้า นะครับ ประชุมกันหัวชนกันถึงสว่างได้ไหมครับสองสามวันน่ะ แล้วเอาหัวข้อเหล่านี้เนี่ยมาเป็นปฏิญญา Thailand Way ครับ ฝึกเด็กของเราขึ้นมาเพื่อป้อนให้โค้ชอิชิ ให้ส่งบอลกันเป็นๆมากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเด็กเราไม่เก่งนะ U ยี่สิบของเราวันนี้เล่นน่าภูมิใจนะผมพูดเดี๋ยวผมภาคภูมิใจในตัวเด็กนะครับ ครึ่งแรกเล่นดีมาก การแก้เกมนะผมคิดว่านะ ผมเซอร์ไพรส์มากนะ ที่โค้ชเอเมสันเปเรรา แก้เกมในเกมนี้ แต่ผมแต่ผมเชื่อว่าสตาฟทีมงานนะของยูกิริชาร์ดยังอยู่ที่นั่น ผมเชื่อว่ามีการระดมสมองในการแก้เกม วันนี้นะทีมชาติไทยเจอเกาหลีมีการแก้แท็กติกครับ ประกบตายครับทุกตัว นะครับ แล้วเด็กวิ่งด้วย แล้วเด็ก press แดนบนด้วย นะครับ ผมเห็นเล่นวันนี้ผมชอบมากครึ่งแรกเนี่ยผมยกนิ้วให้เล่นดีมากน้อง เล่นดีก็ต้องชมเชยกัน โดยเฉพาะผู้รักษาประตูนัดสำราญเซฟได้เยอะมากสุดยอดครับ เด็กเราควรจะได้รับการฝึกหนักๆแบบนี้มานานแล้ว และการเล่นในครึ่งแรกที่เจอเกาหลีนะ เราขาดอะไรรู้ไหมครับ ขาดการทำเกมในแดนบน ในการเข้าทำเหมือนเราไม่เคยมีแผนไม่มีแท็กติก ไม่มีโครงสร้างในการที่เข้าทำเขาเลย ในขณะที่เกาหลีเขามีหลากหลาย ญี่ปุ่นเขามีหลากหลายมาก เพราะเขามีการฝึกครับ นะครับลูกเตะมุมของเกาหลีเตะมุมมาเนี่ยเขารู้ว่าเขาโหม่ง นะครับเขาโหม่งได้ประตูแรกแล้วประตูหลังๆมาก็ทำประตูยากนะเจ็ดลูกเขาได้ ลูกเตะมุมเจ็ดลูกเขาได้ประตูลูกเดียวเขาเปลี่ยนใหม่ครับ เขาโยนมาบริเวณกลางสนามและผู้เล่นกลางสนามเขาโยนอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ผู้เล่นที่อยู่นอกกรอบเขตโทษวิ่งเข้าไปชาร์จโหม่งอ่ะ นี่คือที่เขาฝึกมาครับ เขาฝึกมากี่ชั้น แล้วเด็กเราเลยแค่วิ่งไปจะส่งให้กันข้างหน้าส่งไม่ได้จะส่งพลาดส่งไม่ถูกตำแหน่งนะครับ เพื่อนวิ่งไปทางนึงส่งไปอีกทางนึง เหมือนเราไม่ได้ซ้อมกันเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้โทษเด็กนะผมโทษผมถามว่าโค้ชทำอะไรอยู่ทำไมไม่ฝึกเด็กครับ อะไรที่ซ้อมกันมาเป็นปีทำอะไรกันอยู่ครับ นะครับผมผมผมตรงนี้ผมไม่เข้าใจหรือเราซ้อมเพื่อชนะเขมรเท่านั้นหรือชนะลาวเท่านั้นครับ ทั้งที่เรารู้ว่าเราต้องมาเจอญี่ปุ่นเกาหลี จุดนี้แหละเป็นจุดที่ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาจริงเอาจังกันได้หรือยัง ในการที่จะทำตำราในการฝึกสอนเด็กที่เป็นตำราเดียวกันทั้งประเทศ นี่คือวาระแห่งชาติของวงการฟุตบอลเลยนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยมันไม่มันไม่มีเวลาจะรอคอยอะไรแล้วครับ นะครับผมไม่รู้ว่าเสียชีวิตไปกี่รุ่นแล้วที่รอคอยฟุตบอลไทยจะพัฒนาเนี่ย ญี่ปุ่นเกาหลีเข้าไปถึงไหนทีมอย่างซีเรียนะ ทีมอย่างอุซเบกิสถานทีมอย่างบาเรนเมื่อก่อนเราไม่ได้เกรงกลัวทีมเหล่านี้เลยทุกวันนี้เข้าไปไกลกว่าเราเยอะครับ เพราะอะไรครับเพราะผู้ใหญ่เขาได้เรื่องครับ แต่ผู้ใหญ่บ้านเราไม่รู้ว่ามัวแต่ทะเลาะกันหรือเปล่าหรือมัวแต่คิดในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องกันหรือเปล่าถึงไม่ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับผมขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนบอลทุกคนครับถ้ารักทีมชาติไทย นะครับต้องกราบเรียนถึงผู้ใหญ่ทุกคนให้ช่วยกันนะครับในการที่จะทำธรรมนูญฟุตบอลขึ้นมา ทำโครงการในการฝึกสอนเด็กขึ้นเป็นระบบเดียวกันเหมือนเกาหลีเวเหมือนญี่ปุ่นเวขึ้นมานะครับตอนนี้เรามีเฮดโค้ชเป็นมาซาดะอิชินะครับ ระบบ Japan Way เหมาะสมกับเราก็ใช้ Japan Way เป็นโครงสร้างหลักครับ นะครับผู้ชำนาญนะครับผู้ที่มีความรู้อย่างวิทยาเลาหกุลเนี่ยโค้ชเฮง นะครับหรือ พี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเนี่ย เชิญมาครับ เชิญมาร่วมร่างรัฐธรรมนูญกัน และทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวทำให้เป็นขั้นเป็นตอน และต้องไม่แหกกฎ ต้องรักษากฎ นะครับต้องมีสปิริตในการรักษากฎกันทั้งประเทศ และทำเป็นบล็อกเดียวกันขึ้นมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนอะไรรถยนต์เนี่ย ที่มันสามารถเปลี่ยนอะไรกันได้อะ เหมือนเกาหลีอะ เหมือนญี่ปุ่นน่ะที่นักเตะเขาเข้ามาทรงเดียวกันหมดทั้งประเทศเลยแล้วเขาเล่น แล้วทีนี้เขาเติมแท็กติกต่างๆที่เป็นแท็กติกชั้นสูงให้กับเด็กเขา ผมคิดว่านะปีนี้ปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ย นะครับสงสารพี่ๆนะที่อายุหกสิบกว่าแล้วที่รักฟุตบอลไทยนะ นะครับบางคนบอกว่าผมจะตายก่อนหรือเปล่าผมจะได้ดู ฟุตบอลไทยพัฒนาเนี่ย นะครับโค้ชเฮงวิทยาเหล่าหกุล นะครับไป ดูเรื่อง Japan Way มายี่สิบปีแล้วท่านอยากจะทำจะตายทำไมมันทำไม่ได้อะ หรือเราต้องลากไปอีกกี่ปีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าปัจจัยสี่ใช่ครับ อาจจะมีส่วนครับท่านผู้ฟังที่เคารพมีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่า เรื่องรายได้เรื่องความจนนะครับ เรื่องความไม่พร้อมของเด็กเราครอบครัวบ้านเราเนี่ยยังไม่พัฒนารัฐบาลไม่ดี เศรษฐกิจไม่ดีมันทำให้เราพัฒนาฟุตบอลไม่ได้ จริงครับ มีส่วน แต่ผมอยากให้ตีกรอบนะครับ เพราะงั้นวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเขาไม่ทำครอบครัวฟุตบอลขึ้นมาหรอกครับ เขาไม่ได้เอาทั้งหมดครับ ประเทศอย่างซีเรีย บราซิล อาร์เจนตินา อุซเบกิสถาน เขาก็ไม่ได้ดีกว่าเราหรอกครับ เรื่องเศรษฐกิจเผลอๆเขาจะแย่กว่าเราด้วยซ้ำไป แล้วทำไมเขาถึงทำได้ครับ เขาทำได้เพราะเขาสามัคคีกัน เขาคิดไปในแนวทางเดียวกัน เขาไม่ทะเลาะกันครับ เขาสามัคคีกันภายในประเทศ ถ้าเรามีปัญหาอะไรกันเราต่อยกันให้เสร็จก่อนครับ แล้วก็ต้องมีสปิริตเพราะว่าเราคือคนในวงการกีฬาแล้วมาจับมือกันนะครับ ร่วมกันทำสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติเราดีกว่า ขอให้คนที่อยู่ในครอบครัวฟุตบอลหรือว่าในวงกลมที่ประมาณสัก สิบล้านคนเนี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราเนี่ยเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ที่อยู่ในสมาคมก็ได้ครับ หรือเป็นองค์กรใดๆก็ตามแต่ครับ ขอให้เรารักกันสามัคคีกันอย่าต่อว่ากันครับ สโมสรทุกสโมสรบุรีรัมย์ก็โดนโจมตีเยอะ ถามว่าผมรักเด็ก ยู ยี่สิบ ไหมผมรักครับ รักทุกคนเลย แต่ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงว่าทำไมเรามีโครงสร้างที่มันเป็นระเบียบในการที่จะฝึกเด็กของเรา ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับ แฟนบอลไทยช่วยกันเรียกร้องครับ ให้เรามีธรรมนูญฟุตบอล ให้เรามีโครงการผลิตนักเตะและมีโครงการในการทำตำราในการฝึกสอนเด็กให้เป็นตำราเดียวกันทั้งประเทศ และต้องระดมนะครับความคิดระดมสิ่งที่มันถูกต้องที่สุด วันนี้นะครับบทเรียนที่เราเห็น ยู ยี่สิบ ของเราเราเห็นชัดเจนครับเด็กเราพัฒนาสู้เด็กเกาหลีไม่ได้ ยังห่างชั้นกันอยู่เยอะครับกับเด็กญี่ปุ่นนะ ซึ่งมันไม่น่าเกิดขึ้นเลย ผมเชื่อว่าแฟนบอลหลายคนเนี่ยนั่งดูก็โอ้ทำไมเล่นแบบนั้น ท่านเชื่อหรือไม่ครับว่าวันนี้เนี่ย คนที่ดูบอลตอนเนี้ยเขาดูบอลมาเนี่ยแฟนบอลไทยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมเชื่อว่ามองมองเกมทะลุมากกว่าโค้ชด้วยซ้ำไปนะครับ และผมไม่อยากให้เด็กของเราเนี่ยมีความคิดอยู่แค่นั้นเพราะอยู่ในกรอบที่แคบเกินไป เราจะต้องมีแผนการเล่นที่ดีกว่านี้ เราจะต้องให้เล่นเล่นให้ได้เหมือนเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ หลายคนบอกว่าเกาหลีญี่ปุ่นก็ฝึกมานานแล้วเขาก็เป็นรุ่นๆเหมือนเรานั่นแหละ ถ้าเราฝึกถูกต้องอ่ะ ฝึกสักปีสองปีเด็กเราก็เก่งแล้วครับ ฝึกเหมือนเขาอ่ะ อันนี้อะไรครับเนี่ย เราฝึกกันมาปีสองปีทำไมเด็กเราเล่นแบบนี้ นี่เป็นคำถามตัวเราโตเลยนะ ไอ้ที่ผมพูดแบบนี้เราต้องแยกออกจากที่ผมชมเชยเด็กนะครับ วันนี้เนี่ย ผมขอชมเชยน้องๆทุกคนครับนะครับ แล้วก็ชมเชยสตาฟทีมงานทุกท่านนะครับ ที่สามารถนะครับลงแท็กติกได้เยี่ยมมากในครึ่งแรก มีการประกบตัวนะครับ ทุกตัวเด็กทุกคนใช้หัวใจเล่นนะครับ และนะครับมีการเพรสแดนบน มีการกดดันคู่ต่อสู้ แล้วมีการประกบตัวได้ดีมาก และผมเสียดายอย่างหนึ่งว่าไม่น่าเปลี่ยนยศกรบูรพาออกเลยน่าจะให้เขาเล่นต่อไปหรืออาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เปลี่ยนออกอันนี้ผมไม่ทราบนะ แต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้ถามว่าผม มีความสุขไหมในการดูบอลคู่นี้ ผมก็มีความสุขในระดับหนึ่งครับที่เห็นน้องๆ สามารถทำได้ดีในครึ่งแรกโดยเฉพาะในช่วงที่เรายิงประตูได้และมีการต่อเกมเล่นเกมกับเกาหลีได้ดี นะครับแต่ความสุขเหล่านั้นเนี่ยมันมันรู้สึกเศร้าๆครับ เศร้าเพราะว่ายังไงเราก็แพ้เขาเหมือนเดิม เศร้าตรงที่ว่าเด็กเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ไม่ใช่ว่าเด็กฝีเท้าไม่ได้นะ แต่เด็กเราไม่ได้รับการฝึกมาดีมากพอครับ เราไม่มีการฝึกดีเด็กได้ดีมากพอแล้ว การทำทีมของเราเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้อง คือคำว่าทีมชาติไทยผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้นะ เมื่อก่อนรุ่นของคุณปิยพงษ์พี่อ่อนรุ่นของคุณซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเขาเล่นเขาเล่นได้เร้าใจกว่านี้ครับ ถึงแม้ว่าแท็กติกเขาจะไม่ ไม่สูงส่งขนาดทุกวันนี้นะ นะครับแต่ความสามารถเฉพาะตัวหรือ ดี เอ็น เอ ของคำว่าเป็นนักฟุตบอลของนักฟุตบอลในอดีตเนี่ย เขาสูงกว่านี้มาก เขาสามารถเอาชนะเกาหลีได้ชนะญี่ปุ่นได้นะครับเขาสามารถเอาชนะอุซเบย์ได้นะแต่ก่อนนะ มันทำให้เรามีความภาคภูมิใจกับช้างศึกเรามากเลย แต่ณวันนี้เรากำลังทำอะไรครับตรงนี้เป็นคำถามโตๆเลย นะครับผมเชื่อนะครับว่าพี่ๆที่ยังมีชีวิตอยู่ นะครับโค้ชต่างๆที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนนะฮะที่ดูฟุตบอลไทยมาเนี่ยขนาดผมไม่ใช่โค้ชนะ ผมผมรักฟุตบอลไทยมาตั้งแต่ผมเล่นฟุตบอลแต่อยู่ประถมแล้ว นะครับ คงจะมีความเศร้าใจอยู่ลึกนะ ที่เราเห็นเด็กเราเตะกับเกาหลีนะด้วยในลักษณะที่เราไม่รู้จะบุกเขายังไง เราเศร้าใจมากเลยนะที่เราเตะกับญี่ปุ่นแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงเราจะสามารถต่อกรกับเขาได้มันเศร้ามาก ผมไม่เชื่อครับว่าคนไทยเราจะมีความสามารถแค่นี้ผมเชื่อว่าเราทำได้ดีกว่านี้ครับ ผมคิดว่ากระแสนี้นะเราควรจะเริ่มสร้างกันได้แล้วครับ มันถึงเวลาแล้วครับปี สองพันยี่สิบห้า ศักราชใหม่ฟุตบอลไทย นักเตะในรุ่นเยาวชนเราทุกชุดจะต้องมาในตำราเดียวกันโค้ชเราจะต้องเป็นโค้ชในบล็อกเดียวกันครับ และทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมคิดว่า สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยควรได้รับเกียรติ ควรได้รับความไว้วางใจ นะครับในการที่ทำเรื่องเหล่านี้อย่างเต็มที่ไม่ควรจะมีมีการขัดแย้งและที่สำคัญที่สุดนะ เราต้องเลิกเกลียดชังกันในประเทศเรา นะครับสโมสรใดก็ตามแต่นะก็ต้องรักกันครับ แน่นอนครับผมเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ผมเชียร์ศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ แน่นอนครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมไม่รักการท่าเรือไม่รักบียู เพราะผมเป็นคนไทยครับ และผมไม่ต้องการให้ นะครับในขณะที่บ้านกำลังถูกไฟไหม้เราควรจะช่วยกันดูแลในการดับไฟ ในขณะที่เกิดความ ไม่เรียบร้อยนะในขณะที่เรากำลังมีปัญหาเราควรจะร่วมอกร่วมใจสามัคคีกันไม่ควรทะเลาะเบาะแว้ง ผมไม่รู้นะครับเพื่อนๆหลายคนบอกว่า ช่องภคินชาแนลเนี่ย ด่าแต่เด็กๆนะว่าแต่เด็กๆตำหนิเด็กๆไม่กล้าจะด่าบุรีรัมย์ไม่กล้าจะด่าโค้ชไม่กล้าจะด่าผู้ทำทีม ผมถามจริงครับคุณด่าแล้วคุณได้อะไรครับ ถามจากใจเลยด่าเราได้อะไรครับ นะครับทำไมมิติในการที่อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้มันต้องเกิดในประเทศไทยผมไม่เข้าใจ ในเมื่อดีไม่ดีทำไมเราไม่คุยกันครับ แล้วผมจะไปพูดทำไมครับเกี่ยวกับผู้ทำทีมเกี่ยวกับทีมบุรีรัมย์ในเมื่อเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว เราพูดในสิ่งที่มันควรจะพูดได้การด่ากันผมไม่เห็นว่ามันจะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นครับ เราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับ และเด็กทุกคนเนี่ยที่ผมพูดไปผมไม่ผมไม่เคยบูลลี่เด็กนะ ผมมีแต่ให้กำลังใจ และผมตำหนิตรงไปตรงมาครับช่องผมเป็นแบบนั้น วันคลิปนี้ผมก็ตำหนิตรงไปตรงมาครับนี่คือคลิปคลิปหลังเกมนะ ผมไม่ผมผมไม่ได้วิเคราะห์เกมนะครับแต่ผมพูดภาพรวมทั้งหมดเลย นะครับ ก็เหลือเกมสุดท้ายครับทีมชาติไทยของเราจะพบกับทีมชาติซีเรียในวันที่ยี่สิบที่ถึงนี้ครับ แต่สถานการณ์ตอนนี้ครับคือเราตกรอบแล้วละครับเพราะว่าเราแพ้สอง สองนัดนะ แต่อย่างน้อยเราก็ยิงเกาหลีได้หนึ่งประตู แต่ที่จริงแล้วในใจผมลึกๆจริงๆผมคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชีอีชันชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เฮราวันไทยเฮเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาระวันตัวของจริงถึงซิลวาเม็กซิกที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาไทยลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แลนรันธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรมิละอองดีเพียงและสวรรค์ชัยวัฒนมาแต่ไม่พ้นบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลัดเราเกรงการฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน Thai football ช้างศึก ดี เอ็น เอ Thai warrior grandchildren of grandparents fighting hard fate everyone knows fighters from Thailand. Football tactics, long-lasting prestige. Thai football standards, famous in Asia. ช้างศึก ดี เอ็น เอ ช้างไทยลูกหลานปู่ย่าใจสู้สักทาใครก็รู้นักสู้จากแดนไทย ฉันเชื่อฟุตบอลมีแต่ก่อนมาวันนาศักดิ์ศรีมาตรฐานฟุตบอลไทยเลือไกลในเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ปีทองฟุตบอลไทยศักราชยุคใหม่ฟุตบอลไทยที่เป็นเวหัวใจศรัทธามาดามแป้งนักฟุตบอลลงแข่งหัวใจยุคใหม่ก้าวไกลในแพ้ชันชีอีชันชันแท็กติกเข้าขั้นสากลระเบิดไกลในผลงานมาตรฐานฟุตบอลไทย เฮราวันไทยเฮเจ้ายุ่งเทพรักสันแดนสุรินทร์ถึงระดาข้ามประเทศโอลิมปิกลียงกำลังหลักจนคนไทยรู้จักลีลาระวันตัวของจริงมาถึงซิลวาเม็กซิกที่ได้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าหมูฝีเท้าของขันนครสวรรค์มาดาไท ลอก็มายศกรบุรพาชุดนี้มีศรัทธาแฟนบอลไทย แค่แล่นรัธนกิจเชิงใจสักธรรมดาสักที่ไหนปรเมศละอองดีเพียรและสวัสดิ์ชัยวัฒนมาดนพลบุพาประชาศรัทธากลับมาฟุตบอลไทยยังปลักเราเกรงไกลฟุตบอลโลกครั้งต่อไปเราเจอกัน